ກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນເນາະ ມື້ນີ້ກໍພົບກັບຊ່ອງ Hamnoy Banna ຄືເກົ່າເນາະ ມື້ນີ້ເຮົາກໍມາຂຶ້ນເຮືອນເນາະ ເຮືອນອ້າຍແບກືເຮົາເນາະ ມື້ນີ້ເຮົາກໍຢູ່ກັບທ້າວຂີ້ເຫ່ຍເນາະ ຫຼັງຈາກບໍ່ໄດ້ເຈີກັນປະມານໜຶ່ງເດືອນເນາະ ໂອ້ ແລ້ວກໍແມວອີກບາດນີ້ ໂອ້ ຈະມາແຕ່ໃສເນາະ ນີ້ເນາະ ທ້າວຂີ້ເຫ່ຍເພິ່ນ ເປັນຈັ່ງໃດດຽວນີ້ ໂອ້ ທ້າວຂີ້ເຫ່ຍເພິ່ນ ເພິ່ນກໍຈື່ເຮົາເສີຍເນາະ ເພິ່ນມາຫຼິ້ນນຳເຮົາໃນມື້ນີ້ເດ້ເນາະ ຕອນນີ້ກໍເປັນເวลาอยู่ห้าโมงปลายเนาะ ห้าโมงครึ่งหกโมงเช้านี่แหละ เฮาก็มานอนพี่น้องเมื่อคืนนี่เนาะ บ่ได้ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง แล้วสิถ่ายบรรยากาศตอนผูกแขนผูกหยังให้เบิ่งเนาะบัดนี้เนาะ ทางหลังเพิ่นกำลังจะเตรียมการผูกแขนเนาะ จะได้ขี้เหี้ยเฮาคิดฮอดเขาบ่ โอ้ คิดฮอด โอ้ คิดฮอดอีก โอ้โจ้ยคิดฮอดกันอยู่บัดนี้เนาะ อยู่กับท้าวขี้เหี้ยเนาะ ทางในก็ทำการนั่นน่ะเนาะบัดนี้ เพิ่นสิผูกแขนเนาะ ผูกแต่เช้าๆมื้อนี้นี่เนาะ มีทีมงานเพิ่นก็มาถ่ายคลิปนำในมื้อนี้ นี่ก็มีช่างแกะนำเนาะ
สบายดี
<laughs> สวัสดี มาแต่ไสเจ้า
มามาแต่ทางประเทศพุ่นนะ
โอ้ มาแต่ครัวเทศเนาะ
มาตูดมาตูด
เนาะ บรรยากาศยามเช้าเนาะ แขกกันยังบ่ทันมาหลายเนาะ มีแต่คนตัวเองเนาะ อืม ข้าวขี้เหี้ยเพิ่น เอ้ย เด่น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  เออ ข้าวขี้เหี้ยเนาะ
สามดอกขนาดนี้มันสามเออขนาด
เนาะ พิธีการผูกแขนขึ้นเฮือนใหม่
เออเอ็นถืออะไรเนี่ย
ตอนนี้กำลังทำการแห่เนาะ
เอาน้ำมาจอกยุโอหน่อยนึง
นักๆนี่เขา แบก
โอหน่อยยุจอกก็ได้
เจ้าว่าถือเจ้าว่า
เนี่ย เอาแล้วได้อยู่ได้สว่างได้ดิเออถือว่าเตรียมพร้อมเนาะอ่าผู้ที่บ้านแหเป็นถือแห
มามามาแห่มาพี่ก็ได้
เออมานี่
เอาเนาะ
มาหอดมาหอดหน้าบ้านนี่บ้านบ้านเงื่อนลง
ป่ามัน
แหใส่เออ
หาปลามันเอา
โอ้ขั้นบ่เนี่ยอย่าให้ยับโอ้ยเนาะยับตัวออกเพราะมันจะลอยอะไรก็ลูกเออยับตัวออกเพราะว่าเขาเขาสิวานเงินอยู่ในในบริเวณนี้อ่าสิวานเงินโลกมองบริเวณนี้เออนี่สายไฟนี่เขาออกน้ำลูก
เอ้ยเขาสิได้ย่างเงินแล้ว
แป้งเออผมเออเอาเอามาใส่ขีด ใบยกก็ได้หรือใบดอกไม้นี่ก็ได้อยู่นี่บอกใบคูณก็ได้
ใบ
เอาไหม
ไว้ซักเอาอันตรายได้
เออเออพอแล้วพอแล้วเออเรื่อง เออพ่อพ่อ
ได้ปะ หามบ่ หามหามเงินหามคำเนาะทุกคนเนาะ
เออผมไม่ได้เสียหา
เพราะว่า ให้มันแบบร่ำให้รวย เด้
เออ
โอ้สมนักเธอได้หันลูกก็ได้
มันมันสิโต๊ะในตัวนี้นี่ เออ อ่ะมานี่ก็ถือว่าคุณเนี่ยไปเต้าไปถากันอยู่ประตูหน้าบ้านคุณเนี่ยเนาะ อ่าเสื่อนเสื่อนมานี่ฝ้อยปลาเทือนมีมีจะว่าฝ้อยปลาเทือนดวงหนึ่ง เออฝ้อยปลาเทือนให้ให้ผู้หนึ่งถือฝ้อยให้ทางพอเขาใหญ่ซะเนาะถือฝ้อยเนาะ
เอาที่ฝ้อยเอาแน่ฝ้อยนะ
เออ อ่ะเอาพอนี่ถือก็ได้ เอออาจจะเอาฝ้อยเออเอาเอาถือฝ้อยซะสาดให้เพิ่น เออ คุณพี่พี่ฝ้อยพุ่น เออ อันนี้ ฝ้อยนั้นก็ได้ว่าแต่แต่ฝ้อยปะ เออฝ้อยธรรมดาก็ได้ฝ้อยหางสร้างนี่ก็ได้
คือแมวเนาะเพิ่น
อาดูอาเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมผมจะเต้าเต้าเต้าไปอยู่เต้าเต้ากันอยู่หน้าบ้านคนเนี้ยอยู่หน้าบ้านคนเนี้ย
อ้อมบ่ ไปออกไปนอกก่อน
เออมาเนี่ยก็มีก็อู้ไปเลย
นี่นี่นี่เด้มาดิ
เออ ในเส้นเทือนนี่อิงตามถือได้เนาะอิงตามถือได้ ตามถือได้ถือเอาโลดเด้อลูกเด้อ เออในเฮือนเขานี่อิงตามถือได้เนาะเครื่องของในเฮือนเขานี่ เอออิงตามถือได้ เนี่ยไปเต้าอยู่หน้าบ้านคนเนี้ย เออ
ปกติมันต้องได้ไพ่ได้เนาะ
อยู่หน้าบ้านคนเนี้ย บอกเนี่ย
เอ้าถ่ายคนนี้ติ
น้องน้อง
ไป
นี่มาสั่นครับเพราะว่าของนี่
เอาเจ้าตื้อซะ
น้องพ่อ
เอา
เนาะ เออแล้วก็ผู้ถือฝ้อยยางก่อนเด้อผู้ถือฝ้อยยางก่อน
โอ้คือแท้
ปัดขอบปัด
<laughs>
เนาะ
แล้วจะเว้นเจ้าของซ่องเนาะ
อืม
อ่ะเตรียมพร้อมมาดี อ่าผู้ใหญ่ผู้ถือฝ้อยยางก่อน เนาะ เออ โอ้ยว่าเป็นผู้ใหญ่ท้ายบ้านบ่ อ่าเชิญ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 ผู้ผู้ถือฝ้อยหายางออกหน้าก่อนมา
เดี๋ยวสิว่าเอาเงินเอาคำเนาะ ถามรถ
นี่แหละยางก่อนกันเรื่อยๆแล้วก็ยาง
เฮ้ยดามนี่ใส่แล้วนี่คอเด้อ
แต่ยาง
ไปขอดาบขอหยังอีกว่า
ถ่ายไว้ฝึกกันได้
ปัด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 นี่แล้ว เออปัดของมันผิดออกนะ ไปเดินเดินมานี่
เออสิหว่านแหหว่านหยังนี่เนาะ
เดินเดินยางยางมานี่เชิญเชิญเชิญ
คือแท้ เพิ่นน่ะอาชีพเก่าเพิ่นว่า <laughs> อาชีพ <laughs>
เออ โฮเยโฮเย เออคำหน้าคุณหลังคำเพื่อนคุณจ้านคำบ้านคุณสอง
ทำการหว่านแหได้บ่
เออ
จะได้หว่านติ
มา ไปย่างจ้ะ
ย่างย่างซื่อๆแล้ว
ถ่ายๆเอาตอนหว่านแหก็ได้ นี่เนาะเขาก็ทำการแห่ แห่อ้อมบ้าน นี่เนาะบรรยากาศ อย่างเราถ่ายหมู่ หอบ
กำลังหอบนี่นะ
หอบ หอบทำยิดเนาะพี่น้อง
ตะลิงามพ่อใหญ่
จะไม่ได้จับให้พออาจารย์ แม่นเลย
เออหยุด
เจ้าได้จำจากกันเลย
เดี๋ยวเลย
พวกท่าน มานางลงเวียงออกหาบกระลอนค้อนกระตาถงยามทั้งหนีบ
สองหอม
นี่เนาะ
ผ้ามาแท้แต่สิ่งไหนพ่อใหญ่
เออนอฝูงขาทั้งหลาย
เกียร์สอบวานแหเนาะ
มาตั้งแต่เมืองมันเมืองคำท่องแดนอบอุ่น เมืองอันนั้นละแม่นเมืองมังคั่งสมบูรณ์อดีตการแต่ก่อนพุ่นบ่มีเดี่ยวว่าทุกจนข่าวว่าลูกหลานก็คือเถ่าที่ใหญ่นางอ่อนหลี่พร้อมด้วยเจ้าลูกเจ้าหลาน
ปีใหญ่อีกแล้ว
ได้พากันขึ้นทำหน้าบาสีขึ้นเฮือนไหม ทางพ่อเฒ่านี่เองเกิดสักผ้าเดือมใสจะเอาวัตถุเงินคำยศถาบรรดาศักดิ์คุณงามความดีมาส่งให้มาขับคุณให้ลูกเต้าอยากเข้าอย่างพักเย็นนี่แล้ว
เออขั้นสิมา ขั้นสิมาคุณขับขอทนน้ำในจากหน่อยเว้าแห้งยาเกียดแข่งขอน้ำเจ้าผู้เที่ยวจรข่อยขอวอนถามด่วนในขบวนได้หยังมาน้ำเหนหรือว่ามาเที่ยวดินหาแนวไรบ่มีบ่พ่อใหญ่
เออนอกกะฝูงขาทั้งหลาย ก็ถือว่าไล่มาเออมาตั้งแต่เมืองหมันคำท่องก็ถือว่ามาครบมาควยไล่มาทุกอย่างทุกแนวแล้วก็ เออมีทั้งหาผิวจนมากิ้วบางพองหาบางพองหิวคนมาไล่กูสุแนวนี่แล้ว
เออมีบ่นอกุบเกิ่งผาเสะเอิงที่เคยใส่เดือนลาวขาวทรงฝ่าเอามาพร้อมอยู่บ่นอพ่อใหญ่
เออไล่มาเบิดถือกล่องเฮลูกท้องมองลูกบัว ทั้งพินเพชรปักหัวทั้งวัตถุเงินคำก่อนน้ำมาพร้อมหามาให้ครูสุเนียวอีกแล้ว
เออ ขั้นหวังดีบ่มาหายข่อยเห็นคนหลายทั้งเอาอาพ่อแม่ทั้งเฒ่าแก่หนุ่มน้อยข่อยและข้าก็มาพร้อมพร้อมกันบ่เนาะ
เออมาด้วยความสบายดีด้วยเศร้าเมืองและเสียงสาเยี่ยมยิ่งไส้ข่อยขาหามาพ่อบ่ขาดเขินส่วนว่าเงินคำแก้ว
นั่นถูกต้องแล้วเสาเฮือนหลังนี้ซื้อเท่าบุญหมันบันไดเฮือนหลังนี้ซื้อเท่าบุญทงหางต้มซื้อเท่าบุญมัน บันองอาจกูกะโลปูแป้นกาซื้อเท่าบุญเย็นฟ้าเส้นซื้อเท่าสัตว์ซื้อลังสยอคือซื้อเท่าบุญโฮม ปานล่มซื้อเท่าบุญบุญมาหลังค่าซื้อเท่าปกกอกเออเฮือนหลังนี้ขึ้นอยู่แล้วมีแต่ โชคแต่หมานแต่ลำแต่รวยแต่ห่างแต่มีเงินได้นอกท่องได้เข่าคำไหลมาเดี๋ยวในลูกเต้ามีแต่ผู้ฟังความนะพ่อใหญ่เลย
เออ
อืมโอ้ยซื้อบ่คนผู้ที่มาคุณขับนำมาบ่หรือว่าบ่เงินคำนำมาให้พร้อมกับของเครื่องใส่นำมาพร้อมอยู่บ่เนาะพ่อใหญ่เอ้ย
เออนอไทยเฮานี่มาแต่เมืองหมันคำท่องหวังไม้ปองเขามาใส่มาอยู่เฮือนหลังใหญ่งามดี พวกข้าเป็นคู่กันไหนมาน้ำกันเนาะ
เออ
ผู้สมมันกันไหนมาน้ำกันเนาะ
เออ
พอไหนไม่ด้วยกันไหนมาน้ำกันเนาะ
เออ
เสียน้อยเจ๊น้อยเจ๊ใหญ่กันไหนมาน้ำกันเนาะ
เนาะ
เออนอกจากนั้นยังมีผุนมีโยธาบรรดาศักดิ์สูงกันไม่ได้มาน้ำกันมาสีมาขับมาคุ้นให้ลูกให้หลานเออนอกจากนั้นยังมี คอยข้ามาใส่มีดไม่เล้าแล้วงัวควายสร้างมาหมูหมาเป็ดไก่พวกทองฟ้าผ่าซองเหล้าใบไผ่ไห่สร้างปลาย่างไห่แมวก็ได้มาเบิดทุกอย่างทุกแนวนอกจากนั้นยังมีเงินกีบเงินบาทเงินดอนเงินโดลาร์ลูกกาโดและสารแรงโกเสือแรงโกเวิร์กอะไรมานำบางมาไม่ให้ลูกให้หลานให้ขับให้คุณเออขับหนาคุณหลังขับเงินคุณสร้างให้ลูกหลานอยู่แล้วทางนี้ที่ได้แล้วข้าน้อย
เออขั้นว่ามาเบิดแล้วก็เซินเลิศทานเอาอ้าวพ่อแม่ทั้งเฒ่าแก่หนุ่มน้อยคอยเลขา ห้างได้ใหม่ขอขึ้นมาพี่ครูสุคนเซิน
เออเนาะอ่ะเพื่อนเท่านี้บัดนี้กสีได้กล่าวคำมา แม่เจ้าท่านี้ก่อนเนาะอาเชิญนางลงผู้นางไรผู้นางไรก็ยื่นกับว่าเป็นหยังเนาะ เอออาสาธุสาธุสาธุ แม่เจ้าธรณีเป็นผู้คำนำให้กินแม่เจ้าธรณีเป็นผู้คำดินให้อยู่ แม่เป็นแต่ผู้ให้แต่ใจเจ้านั้นทางสูงสูงแม่มีใจเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่เงาไก่เกินบรรยายเป็นคำพอพอแม่มีพระคุณล้นมื้อนี้ลูกมาขอเพิ่งทนใต้ห่มบารมีพ่อแม่มีหนทางสวยสู้ให้ดีได้คือว่า ทานเท่าบิบใหญ่นางลอนดีพร้อมด้วยเจ้าลูกเจ้าหลานได้ขึ้นทำหน้าบาสีขึ้นขั้นไหม ขอแก่ท่านแม่ไทยองค์เอกกรานินขอแม่ยินดีล้อมลูกย่อมืออ่อนขอประทานพรให้ลูกสมหวังดังหวาสมดังใจมาดแม่งมาโนเจ้าปรารถนาลูกสิขอบูชาพระแม่เจ้าตามข้องเข้าที่เก่ามา ຄືວ່າມີຜ້າຫວານທັງຫາ
จอบที่ลูกจับจอบเออไปไปไกลๆ
แม่พอจังจังไห้
ใจตีนนะลูก
เอออาวิทย์คอยวิทย์ใส่ดูเออโอ้ยจบหลายงามหลายเนาะลูกเนาะอาข้างซ้ายข้างขวาอีก
คำพูนคำพูนเด้อบัดนี้ลูกเด้
เอ ออาบาดนี้วิทย์วิทย์เสตีน
อคำพูนคำพูน
ท้าววิทย์ใหญ่บาดนี้ เออวิทย์เสตีนท้าววิทย์ใหญ่ก่อนบาดนี้
ใส่ตีนลูกเออคำพูนเอา
เอ
คำพูนคำพูนอยู่เย็นเป็นสุขมันยื
อคำคูณคำคูณนานจบหลายงามหลายเนาะ
น คำพูนคำพูนอยู่เย็นเป็นสุขมันยืนมันยืน
เอ ออามายืนอยู่กำนี้อีก
แม่เด้ล่ะแม่บ่ได้ใส่บ่
ใส่ใส่
แม่อีก
เออใส่แม่เฮือนพอเฮือนแม่เฮือนเนาะ โอ้ยจะเป็นเงินคำกำเกี่ยวเพิ่นได้โอ้หาเต็มกระยองมากโอ้ยจบหลายงามหลาย เอออันนี้แค่ตีนแม่ลูกบานนี้ เออนั่นได้เงินอีกโอ้ยไผก็บ่บิดเนาะ นี่ เอออะ สาธุเจ้าผู้บันไลแก้วขอทองเที่ยวถึง อย่าได้มีกำเวรบาทาตีนตำตองย่ามเมื่อยิ่งไส้ขึ้นถูไถเอาตีนไต อย่าได้มีบาปห้าผู้ว่าบอนบอนอ่าบอนพักบ่ทราบเพิ่นอยู่ผีบ่เนาะ
อ่าจะใส่เงินใส่เงินก่อนครับ
อ่าเข้ามาเข้ามาบาดนี้ อ่าเจ้าเฮือนเจ้าเจ้าพี่เจ้าน้องเข้ามาเข้ามาเชิญเชิญ
เนาะ เนาะเรือนใหม่เพิ่น
อ่าเด้อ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 ทุกคนเด้อ อ่ะ อมเจ้าโคบปลาโคสีเอาบ่ บอนหน้าที่หางหน้าเอาบ่ บอนกาสาหาหงเอาบ่ เออบอนเงินข้ามมาหอยเอาบ่ นี่นะเนาะ เอาหนึ่งอะไรท้องเก้าตั้งเด้อ สองอะไรค้ำเก้าหมื่น สามอะไรเข่าเลื่อนเดือเนี่ย สี่ทั้งผัวทั้งเมียมานอนปลูกสาว ห้าได้สร้างใหญ่มาโฮ หกได้ท่าทงมานอนพางเหลา เจ็ดที่มีผู้เฒ่ามานอนเฝ้าเฮือนอุ้มผู้หาหมูมามุนมามาหามุนมั่งโศกหวานหลังห้วยสาธุ เออ
นี่เนาะนี่ก็เป็นลูกชายเนาะเพิ่นมาเอ้ยแต่ว่าอุ้มนี่บ่ได้เนาะเพิ่นสิให้เนาะไปไปนะพอไปอ่าบ่ให้ไปเนาะบ่ไปนำเนาะให้บ่ไปนำพี่น้องไปบ่ไปไปกินนมไปบ่ไปเพิ่นว่า
ที่ไงมาหนูมาบัดนี้เออมาน้ำกันมาน้ำกันครับเอาน้ำกันเออเงินคำคำแก้วก้อนนี่พ่อแม่มอบให้แล้วสิมุกลงบ่ให้ลงเนาะเออให้ครับให้พูดครับหน้าพูดหลังครับเพื่อนพูดซ่านเออเนาะแม่เนาะเออเป็นที่เป็นฮอดได้เนาะเออเป็นเป็นมุกลงบ่ให้ลง
ฮะ
มีร่ำรวยแล้ว
เออแต่ว่าพอเฒ่าห่างไว้บ่ให้ไปดินไผ่มันสิเบิด
เอ้าหนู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 พี่น้องหนู
ฮะพวกเอานี่เนาะนี่ครับพ่อบัดนี้เอออาคำหน้าพูดหลังเด้อเด้อคำเพื่อนพูดซ่านอย่าดูโอ้หนูไม่บอกตัวเล็กเนาะ
เอ้าหนูยังวะนี่ เบิ่งหนูพี่น้อง
จะได้รู้ว่าตัวเล็กฮะ
หนูยังมาอยู่
พอข้ามบทฟ้านี้ตั้งแต่ตัวสัตว์
นี่เนาะหนูเฮา
ตัวเลขลงตัวเลขเบิ่งเบิ่งบ่ท่านเห็นแต่ตัวสัตว์แดนผ่านมา
เบิ่งน่ะ แม่
หมอโอ้ยอันนั้นอันนั้นอันนั้นก็แสบเบิดทุกแนวครับผู้เว่านี่จักสิกินหรือบ่นี่ อ่ะแต่สัญญากาเกียมพร้อมเนาะแม่เนาะเออนางเป็นนางออมหลอมพระขวัญของเฮาพ่อเฒ่าสีสูตรขวัญให้เลยเนาะอ่ะมื้อนี้แม่นมื้อสันวันสอบมื้อประกอบวันดีเป็นวันไสยทิฏฐิอามุตตโสตัวมันนี่จะมอบให้แก่คนท่านของเฒ่าจิตใหญ่นางนอนดีพร้อมด้วยเจ้าลูกเจ้าหลานเป็นวันนั่งทุกขังพลังมันยืนมันยืนมันยืนโชคมันร่ำรวยคำคูณแข็งแห้งสาธุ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 สักเคกาเมจารูเปคิริสิขาระตาเตจันตริเขวิมาเนทิเประเถจาคาเมตารุวนาคหาเนเกหังวะทุมเหเกเตพระมาจายันตุเทวาสัทธาลวิสามิยาขานันตปนาคาทิทันตาสันติเกยังโมนิวะลวจนังสาธโวเมสุนันตุธรรมสาวนากาโรยัมปทันตาธรรมสาวนากาโรยัมปทันตาธรรมสาวนากาโรยัมปทันตาสาธุโอ้ยอันไฟเบิดเอาเอาเอาหนีไปสาดนั่นนะ
ตอนนี้กำลังทำการกินข้าวสามัคคีเนาะ
ขอโทษนะเด้อเออขอโทษ มีหยังก็ให้ไว้กันให้
เนาะ
บ้าบ่ยังบ่ได้ตีแต่
นี่ก็เป็นหลังบ้าน
โอ้ยยังขับเสียงอย่างเอออันเด้ลูกแม่โอ้ย ยังอีเด้บัดนี้ หมูยาก
ตอนนี้บ่าวนายเพิ่นกำลังเดินทางมาฮอดเนาะ กำลังกินข้าวเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวบัดนี้ เนาะ
ของแซ่บ เนี่ย
กินแม่สิท่า
เฮ้ยข่าวพี่น้องเอ้ย
เนาะ
แซ่บอยู่
กินข้าวเนาะ
มึงเจ้าแห่ชาเอาอยู่บ่
ชาอยู่
หืม ชาเอาอยู่บ่
อืม แล้วอยู่ในคลิปนี่แหละ ยังสิตัดลงเลยเนาะบัดนี้ อยู่ในคลิปตัวนี้แหละ นี่คลิปตัวนี้แหละสิตัดลงเลย
เอาลงเลยเหรอ จมูกเขาอันนี้เนี่ย
จังว่าเด้อ ยังบ่ฮู้คือกัน ตอนนี้บ่าวในเพิ่นเนาะเพิ่นสิมาชวนกินเบียร์เด้อบัดนี้ <laughs> เพิ่นสิมามอมเบียร์เนาะเอ้า
เอา
เนาะ
จอก
อืม
มาเอื้อย
โอ้ขนมเฮ็ดเองบ่นี่
จ้าเห็นมาใหม่ๆหมาๆเลยดิ
โอ้
เก่งบ่
เก่งเก่งเก่ง ปกติก็บ่ค่อยกินเบียร์เนาะกินแต่ผู้สาวเบ้า เนาะบรรยากาศคนก็แขกคนก็บ่ทันมาหลายเนาะ เพราะว่ามันยังเช้าอยู่
มื้อเช้าแล้วสิบโมง
ยิดอันไปเบิ้งเจ้าหนึ่งโมงสองโมงไปเบิ้ง
เนาะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ พอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ อี พี สอง สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเด้อบัดนี้ ขอถ่ายก็โดนเติบเลยเนาะบ๊ายบาย